คนจีนเวลาเขาจะส่งสัญญาณมือเป็นตัวเลข1ถึง10เนี่ยเขาจะมีวิธีการเฉพาะของประเทศเขาเลยนะ แล้วมันเป็นวิธีที่เลขมันมี10เลขใช่ไหมแต่ว่าทำยังไงให้ทั้ง10เลขเนี่ยสามารถใช้สัญญาณมือแค่มือเดียวได้ด้วยเนาะ อย่างถ้าเป็น1ก็ทำอย่างนี้ใช่ไหมครับอันนี้ไม่แปลกเนาะคือ1ถึง5เนี่ยไม่แปลกนะ1อีเออซานซื่ออู่ใช่ไหมครับทีนี้แล้ว6ล่ะทำยังไงให้มันใช้มือเดียวได้นะครับ6คนจีนก็จะทำอย่างนี้นะเหมือน I love you เนอะซึ่งจริงๆแล้วมันมาจากตัวเลข6ที่เป็นตัวหนังสือจีนอ่ะมันเขียนคล้ายๆอย่างนี้ไงแต่ว่าเขายกอย่างนี้เอาง่ายกว่าใช่ไหมครับ7ล่ะ7เนี่ยบางคนก็จะทำอย่างนี้นะหรือบางคนทำอย่างนี้ก็มีนะทำอย่างนี้ก็มีมันก็ดูคล้ายๆตัวชีใช่ไหมครับ8ล่ะ8ก็จะทำ อย่างนี้ไม่ใช่เดี๋ยวนะ8ทำอย่างนี้นะฮะ ก็คือปานั่นเองเนาะ แล้ว9ล่ะ9ก็จะทำอย่างนี้นะฮะดูคล้ายจิ๋วไหมไม่ค่อยคล้ายเท่าไหร่นะแต่เขาทำอย่างนี้เนาะ ถ้าเป็น10เนี่ยก็จะทำได้2แบบนะอาจจะทำอย่างนี้ก็ได้10นะซื้อนะฮะหรือบางคนก็อาจจะทำเป็นอย่างนี้ไปเลยเนาะอันนี้ชัดเจนเลยว่าเป็นตัวอักษรสือเนาะ ประมาณนั้นแหละฮะ